'Cause I don't want this night to end, no. In a perfect little bubble. Mm. A perfect little bubble. Mm. A perfect little bubble.
ลองไหม
ให้หยิ่นทำต่อ
อ่าได้เลย
ให้หยิ่นทำบ้างสลับกัน
อาจจะ
ทำให้ผมไม่ได้
อ่ะ action หนึ่งสามสองหนึ่ง
ทำแบบเมื่อกี้เหรอ
ทำยังไงก็ได้ให้วอยิ้ม
ได้ดิ
สาม action เชิญ
สามแขน
อ๋อ ดีดไหปลาร้า
แต่ก็จี้เลยปะ
พูดเลยว่าคนอย่างแบบคนอย่างแบบสุเชษฐ์เขาแบบไม่ไม่หัวเราะง่ายๆหรอกค่ะ
เอามือมาดิมือมานิ่งๆดิ ยกนี่ action แรกผมยกแขน action ที่สองผมเอามือมาแล้วก็ทิ่มเข้าไปตรงนี้ ปึ๊บ
action สาม
action ที่สามผม action ที่สามผมขยับนิ้วรัวๆแบบนี้ เนี่ยเดี๋ยวคุณดิ้นทำไม คุณดิ้นทำไมยังไม่ถึงห้าวิเลย ยกแขนขึ้น เอามือออก
คุณวอชนะไป
ร้องไห้ทำไม
พี่ต้องโทรหาผม ไหนวะไม่มีเลย
ไม่มีโทรศัพท์
หลอกหลอก ฮัลโหล
ฮัลโหล ออกไปข้างนอกเอาอะไรเปล่า
พี่จะออกไปไหนอ่ะ
ไปซื้อไอติม
ซื้อไอติมตอนนี้
ใช่
ผมให้พี่ดูว่ามันกี่โมงแล้ว
หกโมงเย็นเอา เอาเวลาตั้งกำหนดเวลาเอง
คุณคุณคุณเคอร์ฟิวอ่ะมันต้องประมาณสี่ทุ่มจริงคุณอะไรของคุณเนี่ย
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
อืม
นั่นมันใกล้เคอร์ฟิวแล้วปะ
โอ้ยก็มันอีกตั้งครึ่งชั่วโมง
เอาแล้วถ้าเกิดสมมติว่าพี่ไปแล้ว พี่โดนพรบอะไรต่างๆอะ
ไม่ทันผมวิ่งเร็วจะตาย คุณรู้ว่าผมวิ่งเร็วอยู่แล้วเนี่ยเอาอะไรปะ
ไม่เอาแล้วทำไมพี่ต้องไปด้วยอ่ะ
ก็อยากกินไอติม กินปะ
ไม่กิน
อ่าหน่อยไม้หนึ่งเดี๋ยวเลี้ยง
เลี้ยงอะไรไม่เอา
เออขอโทษเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ไป
พี่ก็ต้องไม่ไปเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ปะ
ก็เดินออกมาแล้วจะให้ทำไงอ่ะ
กลับเดี๋ยวครับรออะไรอ่ะ
ไม่เอาเลือกอยู่ มันใกล้ๆเองอยู่หน้าปากซอย
ให้ห้านาทีอ่ะ
ห้านาทีเหรอ
ทันปะ
สิบได้ปะ
ไม่ผมบอกห้าไง
ให้สองแท่งเลยเลี้ยง
ก็ผมบอกว่าห้า
ไม่เอาไม่กลับมารับดิ
คือขอผมไปซื้อไอติมผมต้องไปรับคุณอีกอะนะ
เอาก็ ไม่อยากให้ช้าก็มารับดิ
ผมว่าผมเริ่มหงุดหงิดกับพี่แล้วทำไมพี่ต้องไปด้วยวะเขาบอกแล้วว่ามันจะเคอร์ฟิวจะไปอะไรอีกอะครับ
ไม่กลับ
คือไอติมกับผมเลือกอะไรดีกว่าแค่นี้
ไม่งั้นนอนนี่นะ นอนข้างนอกเลยนะ
นอนหน้าเซเว่นเลยไหม
อืม
อ่ะถ้านอนหน้าเซเว่นผมไม่ติด
จริงป่ะ
ได้ใจจากใครสักทีแค่อยากเป็นคนที่ถูกใคร แค่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ
Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán.
ใจยิ่งห้ามยิ่งหวั่นไหว ทำไมต้องเป็นแบบนั้นอยากลบความผูกพันที่ฉัน นั้น
อ๋อรออีกรออีกรออีก
โดนเก่งโดนเก่ง
เออ
อะไรยังไม่ทำอะไรเลย
เกินไปเลย
ไม่ได้
ยิ้มก่อน
มันต้องมีจรรยาบรรณ ส่วนตอนนี้นะครับ ก็ถึงเวลาที่เราต้องจากกันแล้วนะครับ เพราะว่าหยินถึงบ้านแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับทุกคนขอให้ทุกคนฝันดีนะครับ ในคืนนี้ บาบ
ลาไปก่อนนะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อย่าลืมติดตาม
ติดตามอะไรวะ
ติดตามอะไร ลาทุกคน ติดตาม
เจอกัน
วันนี้นะครับเรามี ข่าวดีอยากจะบอกนะครับข่าวสำคัญเลย อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมางานแต่งของเราสองคนนะครับ
I say, baby, you can take me out tonight. I'll be the first one down to ride. Ooh, need you to wish you only to you. Mm. I say, baby, please be my bride tonight. I say, baby, please be my friend for life. Please by my side.
มันไม่ถึงขั้นที่แบบงอนแล้วอะไรเงี้ยบางทีมันเป็นเรื่องจุกจิกเล็ก ๆ ซึ่งมันปล่อยผ่านได้ เป็นคนที่ขี้เกียจเถียงแบบขี้เกียจเถียงเลย คุยไปแล้วปุ๊บผมเสนอความคิดนี้ไปปุ๊บพอเถียงปุ๊บผมว่าอ่ะโอเคจบ
บางเรื่องไม่จบก็ก็ต้องจบ บางเรื่องไม่จบก็ก็ต้องจบ ไม่คือผมเป็นคนเถียงแล้วผมคาใจแบบผมต้องหาคำตอบให้ได้ เพราะว่าถ้าไม่จบก็ต้องไป search Google พอ search แล้วก็อ่ะนี่
ไม่ครับบางทีเถียงกันแบบแต่ไม่ใช่เถียงเรื่องงานนะเถียงกันเรื่องทั่วไปที่เกิดขึ้น เช่นกินข้าวไปแล้วทำไมถึงอิ่มเฮ้ยทำไมถึงง่วงเถียงกันยาวๆเลยนี่ก็ไม่ไร้สาระแล้วมันเป็นเรื่องของทาง
โอเค งั้นเห็นอร่อยขนาดนี้
เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟิงฟุ้ง
เราอะไม่สร้าง moment เราก็ธรรมชาติอย่างนี้แหละใช่ไหม เนาะ ไม่ไม่เคยสร้างโม moment อะไรไม่เคยมี เพราะว่าผมอยากให้ธรรมชาติไม่อยากให้ fake เท่าไหร่ จริง ๆ
ฉัน
ก็
ฉันโดนงูรัด
ไม่มีครับ เราจะไม่สร้าง moment กันเด็ดขาดนะครับ ผมพูดในรายการเลย ว่ามันจะไม่มี moment ของเราเกิดขึ้นแน่นอนครับผม
มุกนี้เล่นแล้วว่ามุกนี้ซ้ำแล้วเปลี่ยนมุกบ้าง
เปลี่ยนตับบ้างเหรอ
เปลี่ยนตับบ้าง
ไอ้ทาส
เป็นไอ้ทาสเลยอ่ะ
ไอ้ทาส มือไม้มัน คือขี้เกียจดูดอ่ะ มีน้ำโห
เร็ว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 อ่าครับอ่า
คือ อำ
อ่าม อืม
อืมเดี๋ยวฟัน
อืม ที่มีคนมาคอยตามใจแบบนี้เนี่ยพอจบวันแล้วเนี่ย เขาต้องขอเป็นแฟนกันนะครับ
ก็ก็เป็นแฟนอยู่นี่ไง
เฮ้ยเงียบดิ
อุ้ย
เฮ้ยเงียบดิ
อุ้ย
เงียบเงียบดิ
เฮ้ย เกี่ยวกะ
เงียบจริง
เอาหมดแล้ว
ไลฟ์สดอยู่นะคุณคุณเห็นเห็นเห็นอยู่นะ เห็นอยู่นะมันเป็นคนยังไงนะครับ ทุกคนทุกคนหลักฐาน คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะพูด
ผมรู้ว่ามันไลฟ์อยู่
<laughs>